อนุกรรมาธิการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบของสปท.นะคะออกมาระบุว่าส่งรายงานสรุปปัญหา King Power ไม่ทันเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะเพราะว่าทอท.ไม่ให้ความร่วมมือในการจัดส่งเอกสารค่ะ ในวันนี้มีการประชุมคณะอนุกรรมาธิการศึกษาเสนอแนะมาตรการและกลไกในการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.ที่มีพลเรือเอกพระจุลตามประทีปเป็นประธานในการประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าในการตรวจสอบกรณีปัญหาสัมปทานระหว่างบริษัทท่าการท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนกับบริษัท King Power Duty Free จำกัด นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์รองประธานอนุกรรมาธิการนะคะระบุว่าการประชุมในวันนี้ยังไม่สามารถทำรายงานสรุปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ตามกำหนดที่จะต้องส่งรายงานภายในเดือนพฤษภาคมนี้เนื่องจากทอท.ไม่ให้ความร่วมมือในการส่งเอกสารต่างๆมาให้กับคณะกรรมาธิการจึงทำให้ไม่สามารถสรุปได้ทันเวลา แต่อย่างไรก็ตามนะคะคณะอนุกรรมาธิการเคยทำรายงานเรื่องนี้ส่งถึงนายกรัฐมนตรีมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะอยู่ที่ว่านายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจหรือว่าสั่งการอะไรหรือไม่เพราะสปท.คงไม่มีอำนาจอะไรในการไปเรียกข้อมูลค่ะ